สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยกว้างขวางนั่งสบายขับดีมากๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ Honda hrv หนึ่งจุดแปด E VTEC Gear Auto ปี สองพันสิบหก ค่ะ มือแรกเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดเต็มจัดเกินได้เลยนะคะ ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ มือแรกค่ะ กว้างขวางนั่งสบายเป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็กคู่ค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี กล้องส่องถอยค่ะ เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะ อี แปดห้า ก็เติมได้นะคะ รถสมบูรณ์ค่ะคันนี้ ได้ปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ น่าใช้ค่ะเบาะหลังพับได้ต่างหากค่ะ สมบูรณ์ค่ะคันนี้ นี่ค่ะ เบาะหลังพับราบได้เลยนะคะ สะดวกสบายในการขนของมากๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ เอกสารครบ หนึ่งถึงสอง วันทำการก็รับรถไปใช้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ กว้างสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะ น่าใช้ค่ะคันนี้ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ยินดีคำปรึกษานะคะ มาทดลองขับก่อนดูได้ค่ะ ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย เบนซิน วีเทค ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี เอส ไอ นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สภาพดีน่าใช้สุดๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ